ผิวมันวาวข้างในนี่ครับมันชุ่มฉ่ำหมูหันน้องโด่ง
ฟังเสียงก่อนกรอบไม่กรอบ
โอเค โอ้ปูปูปูเลยอะวิธีการใช้ครีมที่ถูกต้องนะครับนี่กรีดแบบนี้เลยนะ
จ้ะ
โอ้ยหอมอะดูหนังครับเนื้อนุ่มๆหนังกรอบๆใช้เวลาย่างประมาณกี่นาทีครับต่อตัว
ต่อตัวก็ครึ่งชั่วโมงขึ้นไปแล้วแต่ขนาดของหมู
ครึ่งชั่วโมงขึ้นไป
ถึงใจ ถึงไหนก็ถึงกัน มันต้องถึงพริกถึงขิง
สวัสดีครับพบกับผมตั๊กนภัสกรกับรายการถึงพริกขิงครับต้องบอกว่ารายการของเราวันนี้มาละแวกนี้ครับถนนวิ่งกันฟิวฟิวฟิวนี่เลยมาจากนครนายกครับตรงมุ่งหน้าสู่ตลาดองครักษ์เลี้ยวขวาเข้ารังสิตมาจากนี้เลยต้องแวะตรงนี้เพราะว่าแหมวันนี้มาเปลี่ยน feel กันบ้างครับปกติเรากินหมูในแบบเหลาๆแล้วครับขึ้นเหลาขึ้นร้านขึ้นอะไรดูแล้วมันแหมตระการตาวันนี้ดูแบบข้างถนนกันบ้างมันเป็นหมูหันท่านผู้ชมหันทางนี้เลยฮึด <laughs> หันแรงด้วยเป็นไงนี่ น้องโด่งหมูหันตั้งกันแบบนี้เลยยังไม่เคยชิมเหมือนกัน ไปหา คนย่างอยู่ตรงนู้นตามกับผมมา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กำลังย่างหมูหัน
จ้ะ ใช่ค่ะ
นี่เป็นกิจลักษณะมากนะดูจากเตาก่อนเลยนะนี่น้องโด่งเป็นใครครับ
ลูกชายค่ะ
ลูกชายคุณแม่น้องโด่ง
ใช่จ้ะ
อ๋อชื่ออะไรครับ
ชื่อจุกจ้ะ
คุณแม่จุก คุณแม่จุกเป็นคุณแม่น้องโด่งในป้ายนั่นนะฮะคุณแม่จุกนี่ย่างหมูหันมานานยังครับ
30 กว่าปีค่ะ
เฮ้ย พูดเป็นเล่นก่อนหน้านั้นเคยทำอะไรมาก่อน
ไก่อบค่ะ
ไก่
ไก่อบฟาง
อบฟาง
จ้ะ
พูดถึงไก่อบฟางก็ว่ายากแล้วนะหมูหันผมว่าก็ไม่ได้ง่ายนะ อันนี้การทำหมูหันเนี่ย เราไปได้สูตรมายังไง
คิดเอาเองค่ะก็แปลงมาจาก เครื่องทาไก่
ทำหมูหันมันยากกว่าไก่อบฟางตรงไหน
โอ้มันยากตรงที่จะทำยังไงให้มันกรอบขึ้นมาได้
นั่นสิมันต้องใช้เทคนิคอื่นไหมต้องผสมแบบแซมไหมต้องผสมอะไร
มัน ไม่ผสมไม่อยู่ที่ไฟเนี่ยนะ
ไม่ต้อง ไม่ผสมเลย ว่าง่ายที่เห็นอยู่นี่ธรรมชาติล้วนๆหมักเครื่องเสร็จแล้วย่างเลย
ใช่ ใช่จ้ะ
อบเลย
จ้ะฟังเสียงก่อนกรอบไม่กรอบ
โอเคฟังเสียงก่อน กรอบไหมกรอบ โอ้ปูปูปูเลยอะ ขอที โอ้ยนี่
อันนี้ยังไม่ค่อยกรอบ
ยังไม่ค่อยกรอบฮะเสียงเหมือนกระเป๋าหนังอะดีๆ
ถ้ากรอบมันจะอีกเสียงหนึ่ง
โอเค
อ่ะเดี๋ยวฟังใหม่เดี๋ยวหมุนนิดนึงเลยเดี๋ยวฟังใหม่
เดี๋ยวฟังใหม่ ต้องย่างนานเท่าไหร่
มันขึ้นอยู่กับตัวหมูเล็กใหญ่จ้ะ
อ๋อเหรอเอาถามเลยแล้วกันระหว่างย่างรอย่างถามเลยรายละเอียดเลยนะอยากรู้มากเลยเปิดมา30
จ้ะ
กว่าปีทำไมถึงใช้หมูเล็กไม่ใช่หมูใหญ่
มันนี่ที่ย่างมันไม่เหมือนกัน
เอาแน่นอนนะ
แล้วมันก็จะขายยากกว่า จะฉีดน้ำมันแล้วนะคะ
ฉีดนะครับฉีดเลยอ๋อต้องมีน้ำมันหน่อยนึงเป็นน้ำมันอะไรครับ
น้ำมันงา
น้ำมันงาด้วย ทำไมต้องเป็นน้ำมันงา
เพราะน้ำมันงามันกลิ่นหอม มันจะดับกลิ่นสาบของหมูได้
คนเอาไปกินเนี่ยเขากินหนังมันอย่างเดียวหรือกินทั้งตัว
ก็บางคนลูกค้าเขาก็ทานหนัง เสร็จแล้วเขาจะเอาเนื้อไปพะโล้ ไปทำอะไรได้หลายอย่างก็สุดแท้แต่ลูกค้าจะไปทำเอา
คือจริงๆแล้วจะบอกว่าหมูหันปกติแล้วเนี่ยเนื้อเนี่ยเวลาไปกินตามเหลาเนี่ยนะเขาจะไปผัด
ใช่
ไอ้หนังกรอบเสร็จแล้วเนี่ยเนื้อมันไม่มีรสชาติ
มีหมดค่ะ
ที่นี่มีหมด
มีจ้ะ
ไม่เหมือนกันในเหลานะในเหลาต้องไปผัดต่างหาก
ไม่เหมือนเพราะในเราเขาไม่ได้ทาเครื่องมันที่เนื้อ
เฉพาะที่หนังอย่างเดียวเขาให้หนังกรอบอย่างเดียว
เขามีที่ห่อใช่
แล้วเขาใครอยากกินเนื้อเอาไปผัดต่างหาก
ใช่
แต่อันนี้คือรสชาติเรียบร้อยหมดแล้ว
ใช่
ใช้เวลาย่างประมาณกี่นาทีครับต่อตัว
ต่อตัวก็ครึ่งชั่วโมงขึ้นไปแล้วแต่ขนาดของหมู
ครึ่งชั่วโมงขึ้นไป ฮะ
เล็กใหญ่
อยากจะรู้ตั้งแต่ต้นเลยดีกว่าคุยกันอย่างนี้รอให้เขาย่างนี้เสร็จแล้วเรามาชิมกันอยากรู้ว่าตั้งแต่ต้นเลยจนวิธีการขึ้นขึงปุ๊บเรียบร้อยสวยงามอย่างนี้มันทำยังไงได้ไหมหมดได้ไหม
จ้ะเนี่ยสุกแล้วถอดได้
ได้นะ มีเวลานิดหน่อยได้นะได้นะโอเคกรอบยังกรอบยัง
อันนี้ถอดกรอบแล้วค่ะ
ลงเลย เตรียมพร้อมฮะดึงลวดออกแล้วนะฮะเตรียมตัวแล้วก็ดึงอ๋อต้องดึงข้างล่างนะฮะมีลวด
มันมีลวดอยู่ข้างล่างจ้ะ
แต่ผู้ชมครับดูสิครับว่าตอนนี้เนี่ยฮะจะดูลักษณะมันแห้งดีแล้วก็กรอบดีด้วยนะครับแล้วก็ข้างใต้เนี่ยมันจะมีความชื้นหมายความว่าตัวความชุ่มชุ่มฉ่ำๆของมันเนี่ย ตัวมันนั่นแหละมันก็ค่อยไหลออกไปครับโอ้ ผมว่าหนังน่าจะกรอบมากฮะโอ้ย จุดเด่นของมันคือก่อนที่ผมจะชิมมันน่าจะเนื้อนุ่มไหม
นุ่มค่ะ
ต้องโอ้ยเสียงหนังเสียงหนังกรอบ โอ้ยนี่เสียงหนังกรอบมากเลย เสียงกรอบกรอบกรอบเลย จับเลย
จับ
นี่คือวิธีการใช้ครีมที่ถูกต้องนะครับท่านผู้ชมวิธีใช้ครีมก็ทำแบบนี้นี่กรีดแบบนี้เลยนะ
จ้ะ
นี่ท่านผู้ชมดูไว้ใช้มีดธรรมดานี่แหละ มาดูกรีดหนังปั๊บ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 อย่างนี้เลยนะโอ้ยท่านผู้ชมต้องรีบกรีดตอนนี้ถูกไหม เพื่อให้มันตอนมันกรอบๆอยู่ว่ามัน ชิมเลยไหมชิมเลยไหมร้อนนะ โอ้ยหอมอ่ะ โอ้ยหอมครับท่านผู้ชมครับดูหนังครับ
เจ๊ติ้วอ่านให้แม่หน่อย
แข็งแข็งกรอบกรอบแข็งแข็ง กรอบกรอบ ให้ท่านผู้ชมเห็นก่อนว่ามันสวยงามขนาดไหนผิวมันวาวขนาดไหนแล้วจริงๆแล้วข้างในนี่ครับมันชุ่มฉ่ำไหมครับมันมีน้ำมีนวลมันน่ากัดไหมล่ะ น้ำจิ้มมีไหมเนี่ย
มีค่ะ
มีน้ำจิ้มด้วยยังไม่ต้องแม่นี่ ฉีกเลยฮะ แล้วบอกเลยว่ากรอบมาก หนังกรอบดีครับท่านผู้ชมครับ แล้วหนังมีรสชาติ
เค็ม
เค็มๆนิดๆนัวๆไม่มากครับหอมๆไม่จืดหนังไม่จืดครับแต่ก็ไม่ได้เค็มคือรสชาติกำลังนวลๆ กินกับน้ำจิ้มไหมนะ
จ้ะ
น้ำจิ้มทำเองไหมฮะ
อ๋ออันนี้น้ำจิ้มขวด
อันนี้แบบซีอิ๊วดำธรรมดา
ใช่ อันนี้เป็นซีอิ๊วหวาน
อันนี้ซีอิ๊วดำ อันนี้ทำเอง
ใช่จ้ะ อันนี้จะเป็นพริกป่น
เหมือนแจ่วเนี่ยนะ
ใช่
นี่ครับอันนี้แบบแจ่ว น้ำส้มมะขามเนาะ
ใช่
มีกลิ่นมะขามเปียกครับหอมๆแล้วก็ใส่ตัวงา
มะขามเปียกงา พริกป่น
หอมดีอันนี้
พอแล้ว
ดีอ่ะ
มันจะหอมงาที่เราคั่ว
หอมงา อันนี้เข้ากัน ดีเลยฮะ เนื้อนุ่มๆหนังกรอบๆกินกับน้ำจิ้มนี้นะ work แล้วมันจะกรอบอย่างนี้ถึงบ้านไหมอ่ะ
มันนานก็นิ่มนะ
หนังอันนี้แล้วทำไงอ่ะ
ก็ถ้าถึงบ้านถ้าทานไม่หมดเอาไปทอด
เอาหนังไปทอดเลย
ใช่ทอดทั้งเนื้อทั้งหนังนะจ๊ะ
ทอดน้ำมันเร็วๆอ๋อทอดได้เลย
จ้า
แต่จริงๆท้ายดีแล้วเนี่ยคือซื้อปุ๊บกินเลย
จ้า
กินได้หลายคนนะเนี่ย1 2 3 4 5ประมาณ6คนอ่ะเต็มที่อิ่มแบบอิ่มเลยอ่ะถือว่าคุ้มมากครับแล้วก็รสชาติดีด้วยอยากรู้เขาทำยังไงไหมผมก็อยากรู้ดูเริ่มต้นเลยดีกว่าไหมนะ
ได้จ้ะ
ขอดูวิธีการตั้งแต่เริ่มต้นยันจนถึงจบตรงนี้เลยนะจ๊ะแม่ขอบคุณค่ะอันนี้โอเคครับ500
จ้ะ
บาทแพ็คเลยอยู่เอากลับบ้าน
แต่กินถึงใจ ถึงไหนก็ถึงกัน มันต้องถึงพริกถึงขิง
ครับท่านผู้ชมครับหลังจากไปจัดหมูจัดเครื่องมาเรียบร้อยมาดูกันนะครับขั้นตอนง่ายๆของคุณแม่น้องโด่งหรือแม่จุกเนี่ยนะครับทำยังไงครับสำหรับหมูหันโอเคเริ่มต้นเลยครับมีอะไรบ้าง
อันนี้
อันนี้เป็น
กระเทียมพริกไทยจ้ะ
รากผักชีกระเทียมพริกไทย
จ้ะ ผงกะหรี่ค่ะ
ผงกะหรี่ใส่โลด ใส่ไปแล้วนะฮะ
อันนี้คือเต้าเจี้ยว
หลากหลายนะหลากหลาย
ซีอิ๊วขาว อันนี้น้ำมันงา
อันนี้เป็นน้ำมันงาใส่เลยคลุกเรียบร้อย อันนี้เป็นสูตรหมักใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
ต้องหมักนานแค่ไหน
หมักแล้วก็หมุนไอ้นั่นได้เลยย่างได้เลยจ้ะ
เอาเหรอ
จ้ะ
ถ้ามันเข้าเนื้อไปเรื่อยๆเลยอย่างเงี้ยนะ
เพราะเรากรีดตำนี้ไว้หมดแล้ว
โอ้สำหรับตัวหมูหันเนี่ยเราสั่งจากตลาดมาให้เขาแล่มาเลยไหมหรือว่าเรามาหั่นแต่งตรงแต่งอะไรที
จ้ะ เขาผ่ามาให้เราแล้วเรามาทำความสะอาดอีกทีนึง
ละเอียดอ่อนนะครับท่านผู้ชมครับนี่อย่าคิดว่าอยู่อย่างเงี้ยวิ่งไปวิ่งมาเขาไม่ละเอียดนะครับเขาละเอียดเหมือนกันนะต่อเลยอันนี้เป็นการอะไรครับพรมน้ำ หรือพรมอะไร
เรา
อ๋อโอเคจบต่อไป
หมูมันถ้าเครื่องไม่ดีมันจะมีกลิ่นสาบ
<laughs>
เราฉีดอันเนี้ยเพื่อดับกลิ่นสาบ
อันนี้ของอ๋อต้องกรีดหน่อยนึง จะได้เข้าถึงเนื้อ
ใช่
แหมสีสันช่างสวยงามเสียเหลือเกินนะครับหลังจากหมักดูดิแตกต่างกันเยอะเลยเยอะแยะเลยนี่ขาวรสจั่วเลยกับสีแบบนี้นี่คือพร้อมย่างแล้ว
ใช่จ้ะ
โอเคครับ
เนี่ยดมสิหอมไหม
ดม ดมหูหรือดม
อ่ะ จะดมตรงไหนก็ดมไปเถอะ
ดมตรงนี้อ่ะบ้า กลิ่นหอมนะครับตัวเครื่องเทศ
มันหอมอันนี้ด้วยแล้วพอเอานี้ใส่เข้าไปมันจะยิ่งหอมขึ้นมาอีกเนี่ย
มันไปได้เลย เข้ากันดีเหลือเกินนะฮะฟุ้งๆเลยนะฮะ
มันจะไม่มีกลิ่นสาบเลย
อันนี้ออกแนวแอลกอฮอล์หน่อยๆ <laughs> โอเคมาพร้อมย่างไหม อันนี้คือพร้อมย่างงั้นหมักตัวอื่นต่อย่างต้องเอาไปใส่เหล็กใช่ไหมครับ
พร้อมจ้ะ ใช่จ้ะ
จากนี้ไปขั้นตอนต่อไปคือการเสียบเหล็กถูกไหมแม่
ใช่จ้ะ
โอเคเหล็กต้องให้มืออาชีพมาช่วย
ใช่
โอเคงั้นเปิดทางเลยครับเชิญฮะโอเคครับเชิญครับสวัสดีครับอุ้ยพระเอกของเราสวัสดีครับ คุณโด่งคุณโด่งนี่ลูกชายอยู่นี่ แหมน้องโด่งเราก็นึกว่าตัวเท่านี้ <laughs> ชื่อน้องโด่งหมูหันไม่ใช่น้องนะพี่ฮะสวัสดีครับ <laughs> โอเคครับเสียบเลยเห็นคุณแม่บอกว่าถ้าเสียบดีๆเนี่ยหนังมันจะตึงใช่ไหมฮะ หลักการเสียบของเราคืออะไรครับ
ความชำนาญมากกว่าครับ
ความชำนาญแต่เสียบไหมก็เสียบไปเถอะให้มันตึงอย่างนั้นเปล่า <laughs> โอเคนี่ชวนคุยแป๊บเดียวเสียบปั๊บสวยเลยโอเคอันนี้คือพร้อมย่างแล้ว ทำเป็นหมูหันแล้วถามนิดนึง การที่เราพรมน้ำมันงาไปเรื่อยๆเนี่ยมันราคาสูงเหมือนกันนะ
ก็ไม่เป็นไรเพื่อความหอม
จริงเหรอ
จ้ะ
พรมน้ำมันกี่ครั้งในการย่าง
ใน ทานี่มี หนหนึ่งแล้วก็ตอนสุกหน
อ๋อเพื่อความมันเงาเพื่อความหอมด้วยนะ
มันหอมค่ะ
โอเคท่านผู้ชมครับอันนี้คือพร้อมแล้วที่จะไปย่างให้ผมชิมแบบเมื่อกี้เลยแต่ประเด็นคือเวลากลับถึงบ้านแล้วกินเหลือทำยังไงเอางี้เลยไหมต่อยอดกันเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งให้แม่เตรียมของผมอยากดูว่าถ้ามันเหลือแล้วเนี่ยแม่ทำอะไรกินแล้วอร่อย แล้วอร่อยนะผมจะได้ทำบ้าง โอเคโอเคครับครับถ้างั้นเดี๋ยวระหว่างที่รอคุณแม่เดี๋ยวแม่ไปเตรียมของให้ลูกๆปิ้งเลยอยากดูว่าทำยังไงตั้งแต่ต้นเลยนะอยากดูมันกรอบยังไงเอาฝีมือลูกได้ไหม
โอเคค่ะ
ไหวไหมไหวไหม แม่ต้องช่วยเปล่า
ไม่ต้องเขาหมุนได้จ้ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวลุยไปเลยครับไปครับเชิญครับ เริ่มเลยเชิญครับ ตั้งแต่ต้นเลยนะฮะเอาตั้งแต่ต้นเลยคราวนี้ฝีมือคุณลูกมากตอนเรามาถึงเนี่ยคุณแม่กำลังย่างอยู่นะฮะเรียกกำลังหั่นให้มันกรอบอยู่ฝีมือคุณลูกน้องโด่ง ลุยเลย เอาละครับ อันนี้เทคนิคไม่เหมือนคุณแม่นะไม่ลมเป่าด้วยเหรอ
เป่าถ่านครับ
อ๋อเป่าถ่านผมเนื้อเป่าหมู <laughs> สังเกตนะครับท่านผู้ชมครับการย่างแบบนี้เนี่ยไม่ได้ใช้ไฟแรงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรเลยใช้เวลา
แล้วแต่ขนาด
แล้วแต่ขนาดแต่ว่าออกมากรอบเหมือนกันอันนี้เทคนิคดีครับดูไปครับ
เต็มอิ่มถึงใจ ถึงไหนก็ถึงกัน มันต้องถึงพริกถึงขิง
มาแล้วครับเตรียมเครื่องแล้วครับกลับมาพร้อมกับ ต่อยอดง่ายๆกับหมูหันที่มีสูตรแบบบ้านๆว่า
หมูทอดกระเทียมพริกไทยค่ะ
จบเลยหมูเอาหมูหันด้วยไหม
หมูหันทอดกระเทียมพริกไทยจ้ะ
โอเค <laughs> โอเคครับโอเคครับเชิญเลยครับอันนี้เป็นอะไรครับ
พริกไทยค่ะ
พริกไทยเม็ดเลยนะครับโขลกเลย นี่ อันนี้เป็นพริกไทยพริกไทยเม็ดมันหอมกว่าเนาะ
อันนี้ ใช่จ้ะนี่รากผักชี
ครับตามด้วย ครับใส่เลยครับแม่ไปเรียบร้อยครับรากผักชีแบบอันนี้2เกลือก่อนนะ
อันนี้กระเทียม
กระเทียมครับเอาละครับพร้อมกันเป็น3เกลือบางคนเรียก3สหายก็แล้วแต่จะเรียกนะฮะ เมื่อยไหมคะ
ไม่เมื่อยนะคะ
สุดยอด
มีคนหล่อมายืนข้างๆไม่เมื่อย
โอ้โห นี่การที่จุดนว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 ด อันนี้ต้องโขลกให้ละเอียดเลยไหมครับ
ให้ละเอียดจ้ะ
ให้ละเอียดเลยครับโอเค ครับอันนี้ก็โขลกเอาแบบละเอียดอย่างนี้เลยนะฮะเนียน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 นุ่มนวบนวบเลยโอเคครับพอไหมแม่พอไหมทางแม่จะมัน <laughs> โอ้โหดูเดือดมากครับโอเคครับละเอียดละเอียดยิบเลยโอเคครับ โอ้โหท่านผู้ชม โอเคจะเป็นแป้งอยู่แล้วครับแม่ ละเอียดจริงครับแม่เหงื่อไม่ออกสักหยดเลยครับโอเคครับไปแล้วนะฮะอันนี้เสร็จยังครับเครื่องเสร็จแล้วพร้อมเลยนะฮะเอาพร้อมนะครับใส่เลยครับน้ำมันร้อนแล้วป้าใส่เลย
เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้ทอดเลยนะฮะ โอเคต้องทอดนานแค่ไหนครับป้า ทอดให้กรอบเลย
ใช่
แปลว่าทอดน้ำมันกำลังดีกลางๆไฟร้อนจัดๆไหมฮะ
พอประมาณจ้ะ
พอประมาณอย่างนี้
เพราะมันแห้งแล้วไฟแรงเกินเดี๋ยวมันจะไหม้
มันจะไหม้แปลว่าทอดไม่นาน นี่ก็คือต้องให้กรอบเลยถูกไหมฮะ ให้กรอบเลย งั้นค่อนข้างต้องบอกว่าใช้ไฟกลางๆร้อนๆนิดหนึ่งนะฮะไม่ต้องร้อนมากอย่างนี้จะได้ความกรอบข้างนอก
ใหม่ๆก็แรงหน่อยพอมันเหลืองแล้วเราก็ค่อยเบามัน
ข้างใน ครับอย่างนี้ได้ข้างนอกกรอบนอกนุ่มใน
มันจะได้ไม่ไหม้ก่อนสุก
ไม่ไหม้ด้วยนะฮะโอเคครับ เอาแล้วครับ โอ้ ทอดออกมาแล้วสวยนะครับป้ามันสีออกมาสีกรอบๆดี มันดูสีสวยครับเป็นสีออกน้ำตาลทองๆเลยนะครับ ดูสิครับสวยมากเลย ไปแล้วครับพักไว้ก่อนส่วนนี้เทน้ำมันไปเลยนะฮะ
จะแตกไหมเนี่ย
ต่อไปจะเป็นอะไรครับผัด
เจียวกระเทียมค่ะ
เจียวกระเทียมกระเทียมที่เราโขลกไว้เมื่อกี้ เป็นสามเกลือที่โขลกไว้เมื่อกี้นะครับ
น้ำมันไม่ต้องออกหมดนะคะ
อ๋อเหลือน้ำมันไว้หน่อยว่างั้นเถอะ
ใช่จะเหลือน้ำมันไว้
นะครับ ประมาณสัก 3ช้อนนะครับใส่เข้าไปเลยนะครับ
นี่ค่ะ
ใส่ที่โขลกไว้หมดเลยไหมฮะหรือว่าแบ่งไว้ก่อนได้
เพราะว่าหมูมันหน่อยเดียว
อ๋อเฉพาะกับหมูเท่านั้น
เดี๋ยวมันจะเผ็ดเกิน
ครับ เอาพอดีพอดี นี่ แต่แล้วก็ อ๋ออย่างนี้เลยนะฮะ ง่ายๆแบบนั้นเลย
จ้ะเสร็จแล้วค่ะ
มีน้ำปลาก็หอมเลยนะแล้วแต่เลยนะฮะ
เนี่ยเสร็จแล้ว
อ๋อ เสร็จแล้วจาน มาแล้วครับ วาบ นี่ อันนี้กระทะแรกแล้วครับ สวยงามอ๋อครับและนี่คือ
หมูหันทอดกระเทียมพริกไทยค่ะ
ครับพร้อมเสิร์ฟเลย ครับถึงเวลาชิมครับนี่คือผักครับมีแตงกวา มีอะไรบ้างแม่ มี
ผักชี
ผักชีแก้มได้ด้วย
ได้จ้ะ
อ๋อนี่ไม่ใช่ผักชีแก้มนะครับผักชีนี่วิตามินซีเยอะสดๆเลยเรากินผักแก้มกับหมูทอดนะ
ใช่จ้ะ
หมูหันทอดไม่ใช่สิต้องบอกกินหมูหันทอดแก้มกับผัก <laughs> แม่ใช่ใช่ครับ ไปอะไรก็ใช่หมดโอเคครับถึงตรงนี้แล้วชิมเลยโหหยิบเลยนะหยิบเลยนะนี่เพิ่งทอดใหม่ๆท่านผู้ชมครับเอาแล้วนี่มันต้องกรอบนอก
นุ่มในจ้ะ
หรือกรอบหมดเลย
มันจะกรอบหนังค่ะเนื้อมันก็จะแห้งๆลง
โหดังก๊อบ โอ้โห <laughs> ขอโทษเถอะมันจะกรอบหมดแล้วเนี่ย กระดูกเนี่ย กระดูกอ่อนเคี้ยวพอได้นะ
ได้หมดจ้ะ
อันนี้เนื้อหน่อย อ๋อ
ไงอร่อยไหม
เยี่ยม หนังมันกรอบขึ้นเลย
เนื้อนุ่ม
แล้วเนื้อยังนุ่มอยู่
หนังจะออก
นี่ครับไม่มีแห้งเลย เยี่ยมมาก ก็เห็นกันอยู่เมื่อกี้นะครับว่าทอดนานนะ พอสมควรเลยนะให้หนังมันกรอบแต่เนื้อกับ นุ่มและยังหอม ต้องบอกเลยว่า หอมมากขึ้นด้วยครับเพราะว่าความที่มัน พอยิ่งทอดเนี่ยรสชาติมันยิ่งเข้มข้นขึ้น
คือจะให้เนื้อมันนุ่มอ่ะเคล็ดลับคือเวลาเราทอดน้ำมันยาวออกหมด
อ๋อ
ตอนที่เราเจียวกระเทียมพริกไทยอ่ะเราเอาหมูขึ้นอ่ะเราเจียวอ่ะขยักน้ำมันไว้ส่วนหนึ่ง
อันนี้ให้หอมให้มัน
เพื่อเวลาเราเอาหมูไปคลุกเนื้อมันดูดน้ำมันแล้วมันจะทำให้เนื้อนุ่ม
อ๋อเหรอ
ถ้าเราออกหมดเนื้อมันแข็งไง
อ๋อโห มีเคล็ดลับด้วยพอจบปุ๊บเหลือน้ำมันในกระทะไว้หน่อยหนึ่ง
จ้ะ
เจียวสามเกลือเสร็จลงคลุกอีกทีนึง
ใช่
มันจะดูดน้ำมันกลับไป
ดูดหมดเลยค่ะ
มันก็หอมด้วยนุ่มด้วย
แต่ ถ้าเราเอาน้ำมันออกหมดเจียวแต่กระเทียมเนี่ยเนื้อมันจะแข็ง
โอ้ท่านผู้ชมครับอันนี้ต้องบอกว่าล้ำลึกนอกจากจะซื้อปั๊บกินปุ๊บเลยอร่อยแล้วตรงนี้หน้าร้านแล้วกินถึงบ้านต่อยอดด้วยการกินหมูหันทอดกระเทียมแก้มกับผักหอมๆ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นการต่อยอดแบบง่ายๆเสน่ห์ปลายทางถึงบ้านเลยครับและนี่คือเรื่องราวของหมูหันน้องโด่งน้องโด่งยังนู่นอยู่เลยย่างอยู่เลยและแม่จุกไอ้อย่างเงี้ยเขาไม่ทำให้นะทำเองที่บ้านอันนี้ต่อยอดเฉยๆแต่หมูหันหน้าร้านอ่ะทำแน่นอนครับพร้อมเสิร์ฟอย่าลืมนะครับดูพวกเรานะครับถึงพริกถึงขิง1 ทุ่มตรงครับ YouTube ออนไลน์ทุกวันศุกร์1 ทุ่มเน้นๆอย่าลืมนะครับติดตามข่าวสารกดไลค์กดแชร์ Facebook แน่นอนครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับเราด้วยนะครับทุกครั้งที่ชมเป็นกำลังใจให้กับกระผมและทีมงานถึงพริกถึงขิงครับแล้วเจอกันวันนี้ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณค่ะ
เอายกให้เลย อันนี้แบบบานๆ